เห็นไหม
ครับพี่
จากนั้นก็มาคลิกตรงนี้นะครับ ที่สำหรับลูกค้าโกดักเท่านั้น นะครับ at gmail นะครับ .com นะฮะ ตามด้วยรหัสผ่านนะครับ สามสองเก้าสี่ นะครับ แล้วก็ล็อกอิน ก็จะขึ้นหน้าให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นจะเป็นปฏิทินปี สองพันสิบสอง นะครับ ซึ่งใช้สำหรับ KPK version ตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สองจุดสอง นะครับ จากนั้นก็กดดาวน์โหลด โอเคครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดนะครับ แล้วแต่เครื่อง ก็จะได้เป็นไฟล์ที่นามสกุล ZIP นะครับ หรือเป็น zip ไฟล์นะครับ จากนั้นเนี่ยสมมุติว่าแล้วแต่เครื่องนะครับ จะเซตว่าเราจะเก็บไอ้ไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้ที่ไหนนะครับ สมมุติเครื่องนี้เนี่ยเราเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ ก็จะมีไฟล์นะครับ ผมสมมุติตั้งชื่อไฟล์ไอโฟลเดอร์ว่ามันเป็นดาวน์โหลด calendar นะครับ ซึ่งเปิดมาก็จะเป็น zip ไฟล์นะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทำการแตก zip ไฟล์นะครับ หรือ unzip หลังจากที่ extract มันออกมาแล้วนะครับ เข้าไปดูในไฟล์ ซึ่งชื่อในโฟลเดอร์นะครับ คือ calendar underscore สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ หนึ่งไฟล์นะครับสามไฟล์นะครับ ขอโทษทีกับอีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ จากนั้นเนี่ยให้ copy นะครับ copy ทั้งหมดเลยนะครับ copy ทั้งหมด ทั้ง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 สี่ item ก็คือหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ กับสามไฟล์เนี่ยลงไปใน ซี ดี นะครับ เพื่อจะได้นำไปติดตั้งในเครื่อง KPK ซึ่งเป็นขั้นตอนต่อไป หลังจากที่ได้ก๊อปลง ซี ดี แล้ว ครับ หลังจากที่เราทำการ Copy นะครับ ทั้งหมด มีโฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์แล้วก็สามไฟล์นะครับ write ใส่ใน ซี ดี แล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งนะครับ พวกปฏิทินปี สองพันสิบสอง นะครับ ลงไปใน KPK ซึ่งเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ด ถึง สองจุดสอง นะครับ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนในการการติดตั้งก็ทำอย่างนี้ครับ หลังจากที่หน้าจอขึ้นตรงนี้นะครับ ให้กด Setup นะครับ จากนั้นก็ให้กด Install หรือ Manage Border นะครับ ตัวนี้ จากนั้น ให้กด Install Border นะครับ เพื่อที่จะนำ ซี ดี ที่เรา write เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไป จากนั้นกดที่ install all border นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ได้มาแล้วลองดูนะครับ เข้าไปในโหมด calendar นะครับ เราลองเลือกดูนะครับ เลือก calendar แบบรายปีนะครับ จากนั้นก็จะมีแบบให้เลือกเห็นไหมครับว่าอันนี้จะเป็น ปี สองพันสิบสอง นะครับ แล้วก็ที่เหลืออีก ห้า อันก็เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็สามารถนะครับเอาไปพิมพ์ปฏิทินได้สำหรับ KPK version หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สองจุดสอง นะครับ ขอบคุณมากครับ